สบายดีทุกคนตอนนี้หให้ทายว่าอีล่าดีไซน์เฮ้ยไห้ทายว่าสละอีสซน์โอ้โหนี่ได้ปีฝากรถมาเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาหลาะแมคมของกันนะคะทุกคนตอนนี้คือเตรียมโตสิไปวางเบียงแต่ว่าน้องหันบยย่งบุมีเครื่องนุ่งเถอเฮาก็เลยได้อาสาพามาซื้อเครื่องน้องเขาจะมาซื้อเครื่อง ไปยางองอกนาเอานะอีกนิดค่ะเจ้าแดงพาวาช่วงนี้ค่าเจ้ากำลังเริ่มอทันยอยทันยอยกันมาเปิดช่า,านยางฟากนั้นเอ่อยางให้ถือเบื้องตอนตอนเข้ามาน,นีปาา 4, ่ประมาณจากโมงสี่โมงประมาณสี่โมงครึงแหละทุกคน าเต้ากับบาง้าน้าเจ้ากัยังไม่ได้เปิดเถือแต่ว่าบาง้าน้าเจ้าก็เปิดแล้วสินะเพราะว่าเป็นอย่างคือว่ามาเวนแฮ่นุนนี่นั่นอะไรทําไมเพราะว่าเฮาเฝ้ามาแล้วกัเป้าเมืองเพราะว่าสวนนี้มันมันหนาวสวนเฮาสิบห,หอดบ้านก็ใช้เวลาอีกประมาณสุโมงป่ายกว่าสิบหอดบ้านเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งเด้อนี่้าเจ้ากัยังไม่ได้เปิด้านเถอันี่ก็คือสวนสนุก อธิการเมย์ข้าเจ้าเปิดท่านแล้ว่อนอันนี้จะคือน้องเฮาเดี๋ยวสีพาไปปึงทางเทึงว่ารถข้าเจ้ายังยังหลนทางอยู่เว้นอีหลีได้แบบยังบบได้ปิดทางเืีอเฮามาเว้นแื่องจากว่าเฮาจะได้เฝ้ามาแล้วก็เฝ้าเมียอยู่ทางเทิงข้าเจ้าก็จะลดนี่เห็นบ่จะเห็นสังเกตเห็นรถแมงแลนผ่านอยู่เมยรถ นี่รถกันยังแรน่น้ำทางอยู่เพราะว่าเรามาเวนนี่ทุกคนมาสุดบรรยากาศให้เบิ้งเวน่นแท้เวนวน่านี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางแคมป์โค้าถ้าคำก็นี่แมนข่เจ้าสิมามาแรนมายางนะแว่าระวังเด้อจริงๆเนี่ยมืนมือ,มอตะลูดลงไปได้เลยเด้อยดิ ระเด็นคือมึงขึ้นมาแบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วมือเป็นมากื่อกีนี้ตกใจได้ยันนี้ก็จะเป็นบ่อนสวนเล่นเด็กน้อยก็จะเป็นอันนี้แหละอันนี้ตั้งแต่น้อยเคยอยากมาขี่อยู่ได้แต่ว่า ด้วยความที่เขาเป็นเด็กบ้านนอกไงเขากาบูก้าที่จะมาเล่นแบบนี้เพราะว่าเด็กน้อยมันเล่นหลายเล่นหลายเอาสวายนี่นะจ้างน้องเขาเล่นหาดจีพันนะซาบูก้าไปแบบว่าหนึ่งมาเด็กบ้านนอกบ่เคยแบบเขาในเมืองอย่างสีนะจะบูก้าไปเล่นน้าแบบน้าคลอหลายเดี๋ยวสิพาน้องเขาไปหลอกกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้้านพราเจ้าเกิดกำลังเปิดนะบาง้านก็เปิดบาง้านก็บ่เปิด ไม่อยากงานแหงไปซอกเคื่อน้ำส้มก่อนโคอแห้งแบรอะรถรอเขาแล้วกำลังจะไปเป<ะ>ิดงานเห็นน้ำสม้มแล้วบอกเนี่ยเด้อเพราะว่าโคอแห้งหลายละอยากกินน้ำส้มตัดเป็นสเปรย์มั้ย <c oughs> นี่ก็คื่องนงามใดเ้ากกำลังจะเปิดข้าเอาหยักงนี่ตลาดนี้จะเป็นคล้ายๆตลาดมืดนะตลาดมืดแคมนะป์โคนนะแทุกคนจะมีขบขบเร็จขบอย่างอุ้ยโอ้สวยจุดเด้อเด้อเอาจังทีออ่ได้ไปดูนะแบบนี้ของเราเด้อส่งเนาะนี่กับงามนี่เออเด้อ เอาวะเออร้องถามมึงไปมัมกดีวะมักจะมามึงโตน้อยได้เออนั่นบอกพีโ่โมเกิดใส่ได้บอกท่าใหญ่นะซัมนี่เด็กน้อยซัมนี่สนใส่ได้บอก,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 กอืมเขอดีอยู่เหมยมันจริงบ่หนาวล้วก็อันแบบนี้ได้สั้นชิมหาก็ใสบมักแบบใหญ่ จะไปนุ่งสีขาวเด้อเพื่อนเหรอแน่นอนอาสีอื่นที่มันเด้สีแบบนี้ก็งามนะสีจังที่ก็งามสีนั่นเป็นหน้าจะยาวกว่าเราแล้วตัวนั้นนะมันบอกนี่นะสีดำมันก็เอาสไตล์ตายน well ี na, entonces, ่โอ๊ยแบบนี้ฉันชอบจังเลยอ่ะแบบนี้ขวากมากเอ๊ะแบบแบบเป็เออเอาตัวนึงบอเออเอาสีนี่เนาะมึงเนาะไหมอัยนี่เออ อ่ตัวนึง่อยกูเอาเยอะกว่เลยอันนี้มันสุดเอียงนะอันนี้เมนมันอ่ะค่ะอันนีแกจับก็ได้เจ็ดสิบกได้บ่ะเจ็ดสิบก็ได้ือหโตของผู้ชายอันตัวคือกันบ่ะแปซิหน้า อยากาซื้อแฮดไอดีอ,ดอ่ะจับดูนี่แล้วเด้อเออน้งหันมานี่คือแล้วตอนนหนจับแบบนี้นางหันมากอยู่แต่ว่าขากลับมากำน,น,น,นังเลาะเบิ้องหลายบวันเอาจับไปอยากได้ให้บักอ,อ,อกเปาะเ <laughs> นาะอา้าเสื้อตอนนัวนั้นน่ะคือเที่ยงบ่ายแต่ยังไมอไหวจับเอ,อาก็ได้มาสุดส่งตัวหนึง่งละทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเลาะต่อ ว่าจะได้อีกงแอุ้ยสวยนีคะสาวพันหนึ่น้อยเอ้าม่ะเออโบแมนเขาเจ้าจว่าเสือยืด <c oughs> อินุดเดีมันหมักตรงสวนี่นะนี่ะเจ้าจยังบโบได้ขายปันใดเพื่อเยวเวนยอยู่บาง้านกันยังบโบได้ขายเพื่อ ทางนั้นได้ค่ะลายละอุ้ยเสือกูตายเทบอกไปทางด่วนนึงเสียละประหยัดได้ประเด็นตอนนี้น้ำกินกะยังซอกบ่เห็ดเลยอย่ากินน้ำส้มโมอย่ากินน้ำส้มที่มันนั่นนน้้สโมเมนนะเป็นฟองละเพาแบบเสียบอันนั้นกินเลยใช่ไหม เสือไปหาย้ายโตนจากผืนบ่ซื้อส่งอันนี้แล้วพอมีส่งส่งกูซื้อให้เราละจ้าตอนนี้เฮาก็ย่างเลาะๆไปเลาะๆมาเซเว่เปิงบางฮันก็เปิดบางฮันก็ะกเปิดหลอกไปปนซีมีน้ำส้มน้ำส้มบ่มีจ้ากระเทือนน้ำส้มที่เฮาอยากมื้อนี้สงสัยท่าเจ้าลืมมาขายที่บ่กว่ายปากะแหงหิวน้ำก็หิวน้ำ ฟ้าวกับฟ้าวฟ้าวก้บากบม่มัียนงดอกทุกคนมันไกลแล้วมันก็น,นาวหนาวได้สวนนีนะแบบแป๊บเดียวแต่วินตกดินไหวๆเผลอแป๊บเดียวไปใส่เอาเกิบมาอีกคูนึงไป,ไปไปได้ไปได้เกิบมาอีกคูนตอนนี้พ้กกันไปชลีมาอีกละได้คูละสสามโตละทุกคน แต่ว่าจะพากันกลับบ้านเร็วเพราะว่าตอนนี้ตะเว็นใกล้สิตกดิ้นะซ้วโชเมือาฮอดบ้านก็นใช้เวลาสุโม,มงหนึ่งเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเสื้อบอกว่าอยากกินน้ำแต่จะตมาตอนนี้ยังเห็นน้ำเชี่ยตกน้ำาป๊มเปิดทอานลายอ้านแล้วทุกคนเขาก็ยังเนี่ตาเขากัยังเนมหาน้ำคือเกา่า จะกินก่นยากบกคืบมูได้อยากประเด็นอันก็คืออยากน้ำส้มทีว่าใสแล้วก็แทงเอาหลังจากทีว่าเขาเลาะไปเปิดทานะรู้สึกว่ามื่อนี้นะบบมีขาเจ้ามาขายน้ำส้มปกตินะจุดทุกจุดทุกจุดนะคเจ้าจะมาขายน้ำสม้มเลยทุกคนอันนี้แม่เขากลับมาบ้านแล้วเขามาตัดต่อคลิป เฮากลับมาบ้านเฮามาฮอดประมาณหกเจ็ดโมงนี่แหละทุกคนมืดแล้วก็ลมหนาวแบบเฮาก็ได้ขอยี่รถมาฮ้าแล้วเฮาก็หมวกกันน็อกไปแดหมวกกันน็อกก็สะพัดมืดมือได้เปิดแววนขึ้นเอาปกตินะเฮาน่ะเป็นคนสายตาสั้นฉันนี่แล้วก็บุมักขี่รถตอนดึกแล้วก็ฟ้างไปฟ้างมาแต่ว่ามันกันยังคำย่ดีทุกคนเยแล้วเฮาก็จะแบบ บริ้กิน้ำเนี่ยบริเวณน้ำเบิดคลิปเลยอันนี้เฮากำลังํำกานนะทุกคนน้ำก็คือบริเวกินเมื่อกินอยู่บ้านคือเก่าจ้า hey, <wow. S 2> ไปค่ะเราจะออกกลับบ้านแล้วนะคะรถเทาจอดไว้สนนั้นมาจอดรถไว้สนนั้น hey, <wow. S 2> <laughs> เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านก่อนทุกคนฝา <Hey, yeah. S 2> กกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเดย้วยทุกคนบายบาย